สสส สานพลังภาคี จัดงานเดินวิ่ง Thai Health Day Run สองพันยี่สิบสาม วิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่ ชูแนวคิด Ready to move on ก้าวสู่สุขภาพดีไปพร้อมกัน มุ่งยกระดับงานวิ่งต้นแบบเพื่อสุขภาพไทย กระตุ้นนักวิ่งหน้าใหม่ใช้แอป Wind Training ฟิตร่างกาย ฝึกซ้อมวิ่งละแวกบ้าน เน้นความปลอดภัย ก่อนลงแข่งสนามจริงค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเดินวิ่งนะครับ Thai Health Day Run นะวิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่นะครับที่สสสและสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งแห่งประเทศไทยครับตลอดจนภาคีเครือข่ายหลายส่วนเนี่ยได้จัดขึ้นนะครับปีนี้ถือว่าเป็นการจัดในครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับเราจัดกิจกรรมเดินวิ่งงานนี้ขึ้นมาเนี่ยครับก็เพื่อจะเป็นต้นแบบของการจัดเดินวิ่งนะครับแล้วก็ร่วมรณรงค์สร้างกระแสการมีกิจกรรมทางกายหรือการออกกำลังกายโดยการวิ่งด้วยกันนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะช่วยทำให้คนไทยสุขภาพดีนะครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเราจะจัดที่ สวนพระรามแปดนะครับตรงสะพานพระรามแปดนะครับจัดขึ้นในวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เริ่มจัดงานนี้ก็คือตีห้านะครับระยะการวิ่งนะครับเรามีทั้งหมดสามระยะครับก็คือระยะ สองจุดห้า กิโล ห้า กิโล แล้วก็สิบ กิโลนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็เชิญชวนให้มาสมัครได้นะครับในระบบการรับสมัครของไทยรันนะครับก็ระบบสามารถที่จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะจนกว่าจะเต็มโควต้าของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ทางสสสและมูลที่สมาพันธ์นะครับอยากจะจัดให้เป็นงานที่ มุ่งไปที่นักวิ่งหน้าใหม่นะครับคนที่กำลังคิดว่าจะเริ่มออกกำลังกายอยากจะเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ดีๆกับกิจกรรมงานวิ่งนะครับได้ลองเข้ามาครับแต่แต่การจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็อยากจะแนะนำว่าต้องเตรียมตัวก่อนครับควรจะต้องมีการซ้อมนะครับ ตั้งแต่เบาไปหาหนักนะครับแล้วก็เข้ามาสัมผัสบรรยากาศร่วมกันนะครับ ถ้าคนไหนอยากซ้อมนะครับเราก็มีแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้ซ้อมได้อย่าง smooth แล้วก็มีคนให้คำแนะนำฮะแนะนำให้โหลดไปที่เว็บ Wind Training นะครับ ดับเบิลยู ไอ เอ็น ดี นะครับ Wind Training นะครับก็จะมีโปรแกรมในการฝึกซ้อมให้นะครับเราจัดงานนี้ครับเรามุ่งเน้นอีกอย่างนึงครับก็คือความปลอดภัยเพราะฉะนั้นการซ้อมเนี่ยนะฮะจะช่วยลดโอกาสเสี่ยงนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับระบบการจัดการภายในงานเองเราก็จะป้องกันความเสี่ยงนะครับมีการปฐมพยาบาลนะฮะมีการดูแลอย่างอย่างดีนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับการจัดกิจกรรมที่เราทำเนี่ยต้องการที่จะ เป็นการสร้างกระแสนะฮะสร้างบรรยากาศแล้วก็สร้างโมเดลต้นแบบนะครับของการจัดกิจกรรมงานเดินวิ่งนะฮะที่มีมาตรฐานนะครับมีราคาที่ไม่แพงนะครับมีลักษณะที่สนุกสนานนะครับดึงดูดใจแล้วก็อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสัมผัสแล้วก็ กลับไปนะครับออกกำลังกายแบบต่อเนื่องไม่ใช่ว่ามาครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับถือว่าเราอาจจะต้องสร้างบรรยากาศชวนชวนคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับมาออกกำลังกายร่วมกันนะครับและในแต่ละปีครับเมืองไทยเราเองเนี่ยก็มีกิจกรรมงานวิ่งเนี่ยเป็นพันงานนะครับซึ่งถ้ามีความพร้อมร่างกายพร้อมแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมได้ ทุกๆงานนะครับหรือจะเลือกในรูปแบบที่ตัวเองสะดวกครับการไปวิ่งในสวนสาธารณะใกล้บ้านนะครับ ตามถนนหนทางที่มีความปลอดภัยเนี่ยเราก็เชียร์ครับเพราะว่าการ ได้ขยับเคลื่อนไหวร่างกายนะครับให้ได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีถึงสามร้อยนาทีต่อสัปดาห์เนี่ยจะถือว่าดีต่อสุขภาพนะครับซึ่งงานวิ่งครับเป็นเพียงหนึ่ง รูปแบบนะครับนะฮะซึ่งเราตั้งใจมากครับกับการจัดสรรงานนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ได้รูปงานที่มีประโยชน์นะครับเป็นรูปแบบที่ดีและที่สำคัญครับทุกคนที่มาร่วมงานจะได้สุขภาพดีกลับไปครับ